ขออนุญาตแนะนำเจ้าของตลาดให้พี่น้องฮู้จักเนาะครับเนาะ
ก็สวัสดีค่ะสำหรับตลาดบ้านชาตินะคะตลาดนัดโคกระบือบ้านชาตินี่เป็นของคุณพ่อกำนันเคนขุนแก้ว
อ๋ออยู่เพชรบูรณ์ครับผม
เพชรบูรณ์ครับเป็นจังไดครับมาตลาดตลาดบ้านซาดนี่มามาออเดอร์แบบไหน
ก็ซื้อไปขายไปมั่งแล้วก็บางทีก็ซื้อส่งพ่อค้าที่เขาไปขายงัวขุนนะครับไป
อ๋อ
เข้าฟาร์มขุนอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อนี่คือไปไปส่งต่อฟาร์มขุนนะครับเนาะ
ครับส่งต่อฟาร์มขุนหรือว่า
ส่วนมากเกรดที่ตลาดต้องการตอนนี้คือแบบไหนครับไว้ไหน
ไซส์นี้นะครับสามหมื่นหน่อยๆรอดสะ
สามหมื่นหน่อยๆอ๋อสามหมื่นหน่อยๆรอดสามหมื่นครับอยู่ในเกณฑ์ราคานี้เนาะครับเนาะ
รอดสามหมื่นอย่างเงี้ยครับผม ครับ ครับ
เพื่อที่สิไปมีกำไรต่อ
ครับ
อืมครับถือว่าตลาดกว้างบ่ครับตัวนี้ไปต่อได้ดีบ่ตลาดเกรดนี่
ก็น่า ก็ก็ดีครับถ้าถ้ามันมีซื้อขายได้เรื่อยๆมันก็ดีแล้วครับถ้าตลาดเขาไม่ปิด
ดีอยู่เนาะ อืม อ๋อก็คือมีได้เรื่อยๆเนาะครับเนาะ
ครับไปได้เรื่อย
เกษตรกรที่ได้สบายใจว่ามีงัวเอ้ยว่ามีงัวรุ่นนี้สามารถมีตลาดรองรับเนาะครับ
ๆครับ ครับผม
ตลาดยังรองรับได้อีกเนาะ
ได้ได้ได้
อืมจากการันตีจากห้อยทางเพชรบูรณ์
เพชร ครับอยู่เพชรบูรณ์
ครับผมมีเบอร์โทรศัพท์บ่
ก็ศูนย์เก้าสี่ครับ
ครับผม
แปดสามหก
แปดสามหก
เจ็ดแปดสองศูนย์
เจ็ดแปดสองศูนย์
ครับ
ครับหากพี่น้องสนใจมีงัวในเกรดสามหมื่นหลอดสามหมื่นเนาะ
ครับ
ครับสามารถติดต่อเข้าไปได้เนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมก็นี่ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งของการตลาด
ครับ
ถือว่าเกษตรกรให้ความสนใจครับบ่ครับทุกมือนี่กลับมายังตลาด
น่าจะเยอะครับพอ
ดีขึ้นแล้วเนาะครับเนาะ
ครับพอตลาดเปิดเขาก็เริ่มคึกคืนขึ้น
อืม
ตลาดมันก็คึกคืนขึ้น
ครับผมคือขึ้นตอนนี้การส่งออกส่งออกได้บ่ครับมีช่องส่งออกแน่บ่
ก็มีครับถ้าเป็นงัวขุนอย่างพวกงัวขุนเขาก็ส่งออกเรื่อย
อ๋อเก่งว่าขุนก็คือมูเนียไปขุนตัวนี่ส่งได้ส่งออกได้
ๆใช่ครับเขาก็เอาไปขุนพอขุนได้ได้ระยะเวลาที่เขาจะต้องส่งเขาก็ส่งออก
อ่าแต่ขอให้ได้เกรดเขาเนาะครับเนาะ
ครับครับ
อืมก็คือว่าตลาดส่งออกยังยังมีไปได้อยู่
ได้น้ำ ยังพอได้อยู่ครับ
ครับผมนี่ก็คือการันตีว่ากับตลาดงัวบ่ได้ปิดเนาะครับเนาะ
ครับถ้าถ้า ครับ
ยังคือคืนอยู่คือเก่าพี่น้องมีงัวผู้เกรดนี่ก็สามารถติดต่อมาได้หรือว่ามาเมืองที่ตลาดบ้านซาดแห่งนี้เนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับพี่น้องรบกวนเวลาเสียเพิ่นดนแล้วก็ขอขอบคุณครับเสียครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับห้อยสวัสดีครับ
ครับ
แนะนำซื้อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์จังหน่อยนะครับ
อ่า ฮ้อยแหล่ครับ
ครับผม
เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์แปดห้า สี่หกหนึ่ง หกหนึ่งหกศูนย์ ครับ มาจากร้อยเอ็ดครับ
ครับจากร้อยเอ็ดเนาะ
ครับ
ครับมื้อนี้มาจากคันละครับหกล้อ
เอ่อ มาคันหนึ่งครับ
คันหนึ่งได้ไปจักตัวแล้วครับมื้อนี้
เอ่อ ประมาณเก้าตัวครับ
ส่วนมากสิเป็นเกรดควายหนุ่มบ่
งัว
งัวหนุ่มบ่
ครับ เป็นงัวหนุ่มกับงัวน้อยครับ
อืมจังซี่ไปตลาดจังไดล่ะครับไปต่อจังได
อ่า เอา เอา เอาไปขายต่อครับ
ขายต่อเป็นตลาดงัวเนื้อสิบ่ครับ
แม่นครับตลาดงัวเนื้อตลาดงัวขุนครับ
ครัวขุนเนาะ อืม ถือว่าเป็นจังไดไปดีบ่ครับไปได้ดีบ่
อ่า ตอนนี้ราคาก็พอ พอขยับอยู่ครับ
พอขยับอยู่เนาะ
ครับ พอซื้อพอหาอยู่ครับ
อืมพอซื้อพอหาไปต่อกับมีกำไรอยู่เนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
ครับสิได้พี่น้องกับเมืองอยู่กับสิได้เชื่อมั่นว่าตลาดงัวก็ยังไปได้เนาะครับเนาะกลับมาคึกคืนได้เนาะ
ครับ ครับ
ครับนี่ก็เป็นเกรดงัวขุนห้อยหาแต่งัวขุนแม่นบ่
แม่นครับ
อืมเกรดงัวขุนครับพี่น้องมีที่เมืองอยู่มีงัวผู้รุ่นๆครับก็สามารถที่สิเข้ามาเมืองในตลาดนัดทั่วไปได้หรือว่ามาบ้านซาดแห่งนี้ครับบ้านซาดแห่งนี้ก็มีห้อยเพิ่นหาอยู่เนาะครับเนาะหางัวขุนอยู่ครับถือว่าดีเนาะครับเนาะไปได้ดี
ครับ ครับ
รุ่นไหนครับรุ่นไหนที่ตลาดต้องการอายุ
สาม สามหมื่นกว่า แล้วก็สี่หมื่นกว่าแหน่ครับ
สามหมื่นกว่าบ่เกินสี่หมื่นกว่านี่เนาะ
ครับ ครับ
อ่ารอดสี่หมื่นลงมานี่เนาะ
ครับ
อืมถือว่าตลาดไปได้เนาะ
ครับ
ครับอ่ะขอบคุณครับ
ครับ ครับผมครับ
ชื่อสุริโยโพสีทองครับผมอ่าอยู่จังหวัดกาญนะครับผม
อืม ครับผม
ก็มาซื้องัวผู้งัวตัวผู้ไป
ครับ
ส่งงัวโครงขุนนะครับผมอ่า
อืม
เบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด สอง สามครับผม
ออเดอร์ยังไงครับนี่มาวันนี้
อ๋อก็ซื้องัวส่งงัวโครงขุนครับผม
วัวโครงขุนเนาะ
ครับ
ราคาเกรดไหนครับที่ต้องการตลาด
อ่า รอดสี่หมื่นครับผม
รอดสี่หมื่น
ครับ
อืมเป็นยังไงครับตลาดทางโน้น
ทางโน้น
ถือว่าไปได้ไหม
ก็เรื่อยๆครับผม
เรื่อยๆ
ครับ
หลังจากนี้เราไปส่งยังไงครับที่รับจากตลาดบ้านซาดไป
อ๋อก็เอาไปส่งให้คนเลี้ยงเข้าโคเข้าคอกขุนครับผมไปกินอาหารอ่าเพื่อเร่งสร้างเนื้อ
อืม ครับผม
พอเขาขุนประมาณสี่เดือนแล้วเขามีคนมาซื้อต่อครับผมเป็นแขกเป็นเวียดนามเป็นนอกซื้อออกไปส่ง
อืมก็ยังถือว่าส่งออกได้อยู่เนาะ
ต่างประเทศครับผม ครับยังพอได้อยู่
ครับอืมอืมอืมครับวันนี้ได้ไปเท่าเท่าไหร่ครับกี่ตัว
อ่า วันนี้ได้ยี่สิบกว่าตัวเองครับผม
ยี่สิบกว่าตัวก็คือราคาก็รอดสี่สิบเนี่ยเนาะ
ครับ
อืมสี่สิบกว่าตัวเป็นไงครับถือว่าราคาสูงไหมขนาดนี้
ก็ยังพอซื้อได้อยู่ครับผม
พอซื้อพอไปต่อมีกำไรบ้างนะครับเนาะ
ครับผมพอให้คนเลี้ยงพอไปออกยังมีกำไรอยู่ครับ
อืม ครับคนเลี้ยงก็ถือว่าสบายใจมีตลาดรองรับเนาะ
ครับ
ครับช่วยกันครับ
อ่า
อาเสียครับขั้นตอนการเคลื่อนย้ายสัตว์นี่เป็นยังไงครับจากนี้ไปกันเนี่ยมีด่านมีอะไรไหม
อ๋อครับผม ก็มีอยู่ครับผมมีด่านกักสัตว์นะครับผม
อืม
อ่าเขาก็
เราต้องมีอะไรรับรองอ่าเอกสาร
มีเอกสารเราก็ เราอย่างเราออกจากจังหวัดนี้เราก็ยื่นคำขอเขาจากปศุสัตว์ที่ต้นทาง
ที่อำเภอพลเนี่ย
ครับผม
ไปยื่นที่ไหนอย่างอำเภอพลจะจะย้าย
ก็ที่ปศุสัตว์เลยเขาจะมีมาทำครับผม
ปศุสัตว์อำเภอพลเนี่ยเนาะ
ครับผม
อ๋อ
อ่าแล้วก็ให้แกทำออกเอกสารให้แล้วปลายทางแกรับทางปลายทางก็คือจังจังหวัดบ้านผมครับผม
ครับ
อ่าแกมารับแล้วก็แกก็ออกเอกสารตัวนั้นได้ก็เราก็วิ่งตามเส้นทางที่เราจะไปเส้นทางไหนเราก็บอกแก
อ๋อบอกเส้นทาง
อ่าอย่างลงโคราชเขาก็รู้แล้วอ่าด่านตรงนี้ตรงนี้ถนนเส้นนี้ก็จะมีในพิกัดครับผม
อืม ก็จะก็จะเคลียร์ไปตามเส้นทางนี้ผ่านได้ตลอด
ครับผมก็วิ่งตามถึงเจอเราเจอเราก็แวะให้เขาเซ็นอ่าทำการตรวจวัวมีโรคไหมอะไรไหมอ่า
อื
ครับผม
ม
อ่า
นี่คือเส้นทางการซื้อจากอำเภอพลไปปลายทางการ
ครับผม ใช่ครับ
แล้ววันเดียวจะได้ไหมครับ เอกสารนี่ทางราชการ
ได้ครับผมได้ครับ
อย่างวันนี้ขอยังครับเนี่ย
อ่า ขอแล้วครับผมอ่ากำลังรอทำอยู่ครับผมอ่าพอดี
ขอแล้วเนาะ อ๋อ อยู่ในระหว่างขั้นตอนการทำ พอดีก็ยังไม่เปิดตลาดให้ออกไป
เรา ครับผม
อืม
เราขอเขาสายไปหน่อย
ครับ ครับพี่น้องกสิให้พี่น้องฮู้ว่าการเคลื่อนย้ายสัตว์เนาะ เคลื่อนย้ายงัวจากอำเภอพลไปก็ขออนุญาตปศุสัตว์ก่อนให้เรียบร้อยครับ รอปศุสัตว์ออกหนังสือให้ ซึ่งไปขอสำนักงานปศุสัตว์อำเภอได้เนาะครับ ปศุสัตว์อำเภอ แล้วก็บอกพิกัดเส้นทางว่าสิไปเส้นทางใดปลายทางหม้องใดครับ เอกสารนี้ก็สิสามารถเป็นใบผ่านทางได้ทุกด่านครับก็สิปลอดภัยบ่เสียค่าใช้จ่ายเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผม แม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแม่มาจากฟาร์มสุริโยฟาร์มเนาะครับเนาะ
สตูดิโอฟาร์มครับ
ครับมากี่คนนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้ถาม
มาสามคนครับ
สามคนเนาะครับเนาะ
อ่า
ครับ วันนี้เป็นยังไงครับเกรด
ตลาดดีครับ
ตลาดดีเนาะ
อ่าราคา
ออเดอร์เยอะไหมยังต้องการอีกไหมครับ ความต้องการตลาด
อ่า ก็ถ้าถูกก็ลังต้องการเรื่อยๆค่ะ
อ๋อถ้าราคาได้อะเนาะ
น่าแต่ราคาได้
เกณฑ์เท่าไหร่ครับราคา
ราคา รอดสามหมื่น เอ้ย รอดสี่หมื่นยันสี่หมื่นโพครับ
อ๋อรอดสี่หมื่นก็สี่หมื่นบวกๆโผล่ๆนิดนึงเนาะ
อ่า
อ่าแต่ถ้าได้รอดสี่หมื่นก็จะดี
จ้า
ครับ
ยิ่งถูกยิ่งสวยครับ
อืมยิ่งถูกยิ่งสวย แล้วพี่น้องเกษตรกรจะเป็นยังไงจะราคานี้สมเหตุสมผลไหมครับ
ก็ถ้า ถ้าถูก ถ้าราคาปลายทางช่วยก็อยู่ได้ครับ
อืมก็ถือว่าช่วยๆกันเนาะแม่เนาะ
อืม ค่ะ
ครับช่วยกันเกษตรกรก็อาจจะ
ค่ะโอเค
กำไรอาจจะลดลง แต่มีที่ระบายเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับผม มีมีอะไรฝากพี่น้องไหมครับ
<laughs> บ่มีครับ
บ่มีเนาะ
อ่า
ครับผมก็ยังขอดูวัวหน่อยครับ เป็นไงนี่เนาะเกรดนี้อย่างตัวนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อ่าโอเคครับ อย่างเนี้ย
ครับ
สี่หมื่นหน่อยๆค่ะ
สี่หมื่นหน่อยๆเนาะนี่สี่หมื่นหน่อยๆเป็นเกรด
ค่ะ เป็น
เอาไปขุนต่อนะครับเนาะ
ไปขุนโตครับ
ไปขุนต่อก็ถึงกับส่งออกเนาะครับเนาะ
ครับ
อืมขุนได้ได้ขนาดก็จะมี มีบอกว่าแขกจากเวียดนามจากพวกนี้เขาจะเข้ามาเนาะอืม
เวียดจ้ะ แขกเวียดมั่ง
ครับเขตเวียดมา เอาเฉพาะ
แขกจีนมั่ง
จีนก็มีเนาะครับเนาะ
<laughs> เวียด
เวียดกับจีนนี่แหละเนาะ
เวียดกับสระแก้วอะไร เขมร
อ่าเขมร
ค่ะ
อืมตลาดยังไปได้อีกไหมถ้าราคานี้
ก็พอได้อยู่ครับ
พอได้เนาะก็ถือว่าช่วยๆกัน
น่า จ้า
ครับ แล้วมีตัวเมียไหมครับ
บ่มีครับ
ไม่เอาเลยเนาะ
บ่เอาครับ
ตัวเมียเป็นไงตัวเมียทางโน้นจะปล่อยได้ไหมครับ
แพงครับ
ตัวเมียเป็นแพง
แต่ที่โน้นถูกกว่าต้องซื้อตัวผู้เท่านั้นครับ
โอ้ตลาดก็คือทางการเนี่ยตัวตัวเมียเนี่ยจะจะแพง
จ้า
อืมแต่ตัวผู้นี่จะไปได้เนาะ
จ้า
ไปต่อมีกำไร
จ้า
วันนี้ก็ได้กี่ตัวนะครับ วันนี้
วันนี้ได้ยี่สิบสามตัวครับ
ยี่สิบสามตัว
อ่า
ก็ตามเป้าเนาะเต็มรถคันรถหนึ่งคัน
จ้า ค่ะ
ครับผม
ครับ
ขออนุญาตนะครับ ครับพี่น้องครับอยู่นี่ก็สิเป็นเกต ควายงัวขุนเนาะครับเนาะ งัวขุน ราคาก็สิรอดสี่หมื่นหรือว่าสี่หมื่นนิดๆครับพี่น้อง ปลายทางกาญจนบุรีอำเภอไหนครับ
เราฟันครับ
อืม อย่างที่เห็นนี่เท่าไหร่ครับนี่
ก็ สามหมื่น รถรถโพโพ
สะ อ่าสามหมื่นรอบๆโผล่ๆเนาะ
ครับ
อืมก็ถือว่าเป็น
รถสี่หมื่นรถรถโพโพไม่ใช่สามหมื่น
อ๋อสี่หมื่นรอบๆโผล่ๆ
ครับรถสี่หมื่นกับโพโพสี่หมื่น
ครับ อ่าครับ ถือว่าเป็นการช่วยกันเนาะ
ครับ
ช่วยทั้งเกษตรกรระบายวัวออกเนาะ จะจะเสร็จยังครับเนี่ย
ยังครับ
<laughs> ยัง
โคงัวมันนอน
โอ้มันทับกันก็มีเนาะ
ครับ
อันนี้คือตอนนี้ทำอะไรครับเนี่ย
จะตัดงัวอยู่
โอ้จะจัดวัวอ๋อมันทับกัน
ให้มันลุกก็ตัว
อ๋อตามสบายนะครับตามสบาย
เอ๊ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ เอาลุกลุกลุก
อืม
ครับพี่น้องก็สิเป็นการจัดงัวนะครับเด้อก่อนที่สิไปก็สิมีตัวที่ถือ เบียดกัน ก็สิแออัด
นี่
ลุกขึ้นลุกขึ้น
อืมให้นอนก็ก็เหยียบเอาดิ
เออ
ฮึบ
<laughs> เอาลุกขึ้นลุกขึ้นลุก
ฮึบ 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 นี่ ฮึบอืม
ครับนี่ก็เป็นการขั้นตอนการเคลื่อนย้ายครับพี่น้องก็ต้องมาจัดงัวก่อนโอ้ยโคมกันก็มี นี่ถือว่าเป็นอีกนี่ครับเป็นให้พี่น้องเมืองปัญหาการเดินทางเนาะครับเนาะ ก็ต้องมีการจัดระเบียบก่อนกระสันกระสิทับกัน ก็สิเกิดการสูญเสียได้เนาะพี่น้องเนาะ
ครับถ้านอนถ้านอนเร็วถึงบ้านไม่ไปไม่ถึงบ้านแล้วถ้านอน
นี่ครับ โอ้ครับนี่ถ้านอนก็สิไปบ่ถึงบ้านก็สิเกิดการสูญเสียเนาะ
<laughs>
ครับ ก็เห็นใจกันทุกฝ่ายครับทั้งฝ่ายซื้อและฝ่ายขายกับราคาก็ถือว่าซอยกันไป
ครับ
ครับ
อืม ซื้อกันด้วย
อ่ะครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับพี่น้องครับเดี๋ยวช่วงต่อไปสิให้พบกับเจ้าของตลาดเนาะครับเนาะสิให้พี่น้องรู้ว่าตลาดบ้านซาดเป็นมาจังใดเนาะครับเนาะที่ไปที่มาหนามาขนาดไหนที่ให้แนะนำสถานที่ไปนำครับเดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำ เจ้าของตลาดให้พี่น้องรู้จักเนาะครับเนาะ
สวัสดีค่ะสำหรับตลาดบ้านชาตินะคะตลาดนัดโคกระบือบ้านชาตินี่ เป็นของคุณพ่อกำนันเคนขุนแก้ว ซึ่งท่านก็มีอาชีพเป็นนายฮ้อยนั่นแหละค่ะนายฮ้อยบ้านเฮานี่แหละ เห็นว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่พี่น้องไทบ้านเฮาเฮ็ดหลายแต่บ่มีบ่อนซื้อบ่อนขาย ก็เลยมีเจตนาว่าอยากเป็นสื่อกลางเป็นศูนย์ให้พี่น้องของเฮาเด้ ที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนำบ้านมีหม่องซื้อหม่องขาย
ครับผม
บ่ต้องได้ย้ายไปซื้อบ่ได้ตั้งไปตั้งจังหวัดลูกหลานมากก็ได้มาซื้อมาขายแลกเปลี่ยนกัน
ครับ
ก็ใช้เวลาเฮ็ดมานานกับเกือบเป็นสามสิบปีแล้วค่ะ
โอ้ เปิดมา สามสิบ ปีแล้วเนาะครับเนาะ
จ้าตลาดนัดบ้านซาดของเฮานี่จนว่าตั้งแต่เฮาอายุยี่สิบกว่าปีก็จนว่าหกสิบกว่าปีพ่อแม่ก็ยังคงอยู่
อ
อยากให้พี่น้องเฮา
ืม
ที่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมีงัวมีควายเลี้ยงก็ได้มีบ่อนซื้อบ่อนขายมา
ครับผม
ค่ะอันนี้ถือว่ามีความเจตนาคือส่งเสริม ให้พี่น้องได้แลกเปลี่ยนซื้อขายงัวควาย
เอา นอกจากบ้านเราแล้ว ตอนนี้มีลูกค้ามาจากจังหวัดอื่น ต่างจังหวัดบ่ครับ
อ่าสำหรับตลาดบ้านซาดของเฮานี่เป็นตลาดที่อยู่ศูนย์กลางระหว่างหลายอำเภอค่ะจังหวัดติดต่อก็มีโคราชชัยภูมิบุรีรัมย์
อืม
แล้วก็สารคาม อุดรขอนแก่นพี่น้องไทบ้านส่วนมากไทบ้านเฮาที่มาก็มาซื้อจากหลายที่หลายหม่องค่ะคนที่มาขายกับชาวบ้าน
ครับ
พี่น้องเฮาหลายๆหม่องแต่ก็บอกต่อการซื้อการหางัวควายนำตลาดนัดก็ซื้อคือตลาดทั่วๆไปล่ะค่ะ
ครับ ครับ
พ่อค้าก็สิมีการสื่อสารบอกต่อกันมาซื้อหมุนเวียนกันไปเป็นมือเป็นมือ
อืม
สำหรับตลาดนัดของเฮานี่พี่น้องเฮาที่มาซื้อมาขาย ก็มาจากหลายที่หลายแห่งค่ะ ว่าสิเป็นมันมีหลายรุ่น
ครับ
ซื้องัวควายไปเลี้ยงซื้อไปขุนซื้อไปขายซื้อไปส่งต่อ ซื้อไปทำบุญซื้อไปหยังก็ซาพี่น้องที่เพิ่นมาซื้อมาขายอยู่นี่ก็สิพากัน มาซื้อมาขายในวันอาทิตย์ค่ะเป็นวันอาทิตย์
อืม เฉพาะงัวงัวเนาะครับ วันอาทิตย์เนาะ
ค่ะ เนื่องจากภาวะของโรคโควิดของเฮาการมาซื้อมาขายก็อาจสิมีความกระท่อนกระแท่นแน่ บ่แน่นหนาปานใดแต่ว่าเพิ่นก็มานัดหมายให้มาคือวันอาทิตย์
อืม ครับ
จ้าซื้องัวไปเลี้ยงไปหยังก็อยากเชิญชวนค่ะมาตลาดบ้านซาดเนี่ยคือมาวันอาทิตย์
ทุกวันอาทิตย์เนาะ
ค่ะทุกวันอาทิตย์นะคะมาซื้อมาหาก็ให้อยู่ใต้ภาวะของการควบคุมกำจัดดูแลโรค
ครับ ครับผม
ค่ะอันนี้ก็คือฝากต่อแทนพ่อค้าเฮาอาชีพเฮามันยาก
ครับ ครับผม
พี่น้องเฮาก็อยู่ยากค่ะบ่มีอาชีพนี้ก็จักสิหากินอีหยังค่ะ
ครับ
ก็ฝากว่าพี่น้องอาอาชีพนายฮ้อยก็เป็นอาชีพที่เรียกว่ารักมาก
อา ครับ
อ่ารักมากรักอาชีพนี้มาก
รักบ่มักก็อยู่สามสิบ
ทั้ง
ปีแล้วเนาะครับเนาะ <chuckles>
โอ้อยู่มาสามสิบปีเลี้ยงลูกมากก็อายุหกสิบกว่า
ครับผม
พ่อแม่ก็จนมาพ่อแห้งล่ะค่ะอันนี้ก็คือว่าเป็นขอเป็นตัวแทนเนาะ
ครับผม
ตัวแทนของพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ขอเชิญชวนค่ะ
ครับ
ก็ให้พี่น้องสบายใจนำล่ะมาซื้อมาหาเฮาก็มีการควบคุมดูแลทั้งคนทั้งสัตว์ค่ะ
ครับ ครับ แล้ววันเสาร์เดะครับ เป็นจั่งใดวันเสาร์นี่
อ่าในช่วงนี้ที่เปิดอ่าภาวะของจังซี่ก็แยกวันเสาร์เพื่อบ่ให้เกิดการแออัดค่ะ
อืม
เกิดการแออัดก็มาซื้อควายส่วนมากก็สิเป็นควายค่ะ
ครับวันเสาร์ก็สิเป็นควาย ควายก็หลายเนาะซุมื้อเนาะ
ค่ะควายเฮาบ่มีบ่อนไปบ่อนมาเด้เฮาก็ต้อง
อืม
ให้พี่น้องเฮาก็เข้าใจค่ะเข้าใจว่า ถ้ามามื้อเดียวมันสิแน่นการจราจรเฮาก็ต้องควบคุมดูแลการจอดรถจังซี่เฮาก็ต้องอาศัยว่าให้พี่น้องให้ความร่วมมือกัน
ครับผม อืม ครับผม
ค่ะ เป็นวันเสาร์นี่ขอเชิญชวนก็คือเอางัวเอาควาย
ครับ
ค่ะควายเฮาสิเข้าวันเสาร์
การบริหารจัดการนี่ตอนนี้ในพื้นที่เราจักไร่เกาะครับ
พื้นที่ของเฮาลานจอดรถก็สิบห้าไร่ค่ะ
อ๋อ ลานจอดรถฝั่งตรงข้ามที่เห็นเนาะ
ลานลานจอดรถค่ะเป็นที่สิบห้าไร่สำหรับให้รถที่มานี่
อืม เพียงพอบ่ล่ะครับ
กเพียงพอค่ะเพราะว่า
ถือว่าพอดีเนาะ
ค่ะเพราะเพราะว่าเนื่องจากว่าเฮาเป็นสองมือแล้วก็ทางด้านฟังงัวควายเฮาลงได้เฮาให้ลง
อืม อา
การซื้อการขายสิสำบายใจคือลงจากรถ
ครับผม อืมลงจากรถ
อยากค่ะในการตรวจสอบในการสิซื้อสิขายกันกะเบิ่งแยง
ครับถือว่าได้ลงรถย่างได้เห็นขาทกขาหยังเนาะ
ค่ะ ย่างได้เห็นค่ะตรวจสอบได้ดูตรงนี้ได้
เห็นตำหนิเนาะ อืม เพราะว่าพี่น้องมาไกลเนาะ
ค่ะ
ก็อยากได้ความสำบายใจ อนาคตเป็นจั่งใดครับ กำหนดได้บ่ความมั่นคงของตลาด <chuckles>
ก็น่าพอเรื่องอนาคตเดี๋ยวนี้เนาะค่ะพูดถึงว่าการเลี้ยงสัตว์บ่ว่าสิเป็นรู้สึกว่าลูกหลานเฮาเนี่ย
ครับ
คนรุ่นใหม่นี่เปลี่ยนมาหลาย
อา เปลี่ยนหลายเนาะ
มักหลังจากโควิดกินเดี๋ยวนี้กลับบ้านมานี่มีหนุ่มๆสาวๆอายุยี่สิบ สามสิบกว่าปีมาเป็นนายฮ้อยหลายขึ้น
ครับ
อันนี้ภูมิใจแม่ภูมิใจค่ะเห็นลูกหลานนี่เขาเก่ง
ภูมิใจเนาะ อ
ซื้อืขายทางออนไลน์ก็ได้
ม อา
ค่ะอันนี้ดีแต่ว่าพูดถึงว่าอนาคตสิเป็นจังไดมันก็อยู่กับสถานการณ์ล่ะบ้านเมืองเฮาซุมื้อนี้เนาะ
ๆ ๆ ครับ ครับผม
บอกตรงๆโลดพวกนายฮ้อยก็อยู่อยู่ยากอยู่อืดนำกันคือค่ะค่ะระแวงเพราะเนื่องจากว่านโยบายแน่สถานการณ์แน่
อืม อยู่แบบระแวงอยู่เนาะ อืม
แต่ว่าก็ยังมีความว่าพยายามว่าเป็นอาชีพที่น่าภูมิใจ
ครับผม
คือเลี้ยงเองขายเอง
ครับ
อันนี้เขาบ่มีพ่อค้าคนกลางให้มันหนักใจ
อื
พ่อได้ก็ขายก็ถือว่าเป็นว่าอยากให้พี่ให้น้องเห็นความสำคัญแล้วก็ให้ส่งเสริมลูกหลาน
ม ครับผม ครับผม
ค่ะลูกหลานเดี๋ยวนี้เก่งค่ะเก่ง
เก่ง ๆ เนาะ
แม่มองรู้สึกว่าถ้าเปิดโอกาสให้มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันไปนี่คือสิหาอยู่หากินง่ายอยู่
อาครับ
ค่ะ
แม่กำลังสิบอกว่าเมื่อก่อนนี่เนาะ สิบ่เห็นวัยรุ่นหนุ่ม วัยรุ่นหนุ่มสาวย่างในตลาดเนาะ
บ่มีแต่พ่อแต่แม่ค่ะเดี๋ยวนี้นี่ผู้งามๆหัวลอยแม่แลผู้บ่าวงามๆพาลูกพาเมียมาขายเด้
<chuckles> เออ ผู้บ่าวผู้สาว อืม
ขายงัวขายควายดี
ครับ
จ้ารู้สึกว่าลูกหลานเขาเจ้าก็เปลี่ยนอาชีพ
อา
อาชีพของเฮาค่ะสำหรับผลตลาดทางสัญญาเด้อจ้า
อาครับ คุยได้ คุยได้สบายเลยครับ
จ้าเพราะว่าลักษณะของว่าเดี๋ยวนี้ก็สึกได้ว่าลูกหลานมีรสนิยมที่ฮักถิ่นฮักอาชีพของเฮาดีขึ้นแล้ว
อืม ครับ ครับๆ
จ้า
ดี ๆ
ค่ะพอไปไปปลูกเขาก็บ่คือได้ล่ะ
<chuckles> ครับ
<laughs> ปีนี้น้ำตาย้อยเด้
เออราคาข้าวปีนี้ก็
น้ำตาย้อยราคาข้าวหายย้อยๆหมดแล้ว
พี่น้องก็หันมาเปลี่ยนเป็นปลูกหญ้าหลายเนาะซุมื้อนี้เนาะ
ค่ะปลูกหญ้าค่ะแล้วก็ลดพื้นที่
ครับ ลดพื้นที่
ก็เห็นเห็นความสำคัญอยู่อันนี้ค่ะก็นโยบาย
ครับแต่ว่าก็บ่ทิ้งไร่นาดอกเนาะ
บ่ทิ้งค่ะโอ้นั่นอันนั้นเป็นหัวใจเนาะ
เพราะว่า ครับ เพราะว่าต้องมีเฟียงพร้อมเดะเนาะเลี้ยงวัวก็ต้องมีเฟียงเฮ็ดนา
จ้ามันหัวใจหัวใจ แต่ก็ดีแล้วล่ะก็มีอาชีพเพราะฉะนั้นถือว่าถ้าเปิดโอกาสให้มีตลาดพ่อแม่พี่น้องเฮามีอาชีพแล้วก็มีสามารถมีที่แลกเปลี่ยนได้
อืม
ก็เป็นสิ่งที่ว่าส่งเสริมอาชีพและส่งเสริมความเป็นอยู่ของพี่น้องได้อย่างดี
ครับ
ดีหลายๆเลยดีกว่าเศรษฐกิจอย่างอื่น
ครับผม
สำหรับบ้านเฮาค่ะ
ครับ เพราะว่าพื้นฐานของเรามาจากการปศุสัตว์การเลี้ยงสัตว์เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่แล้วเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะแม่นจ้ะ
ครับ ขออนุญาตอีกครับ คุณแม่แนะนำตัวชื่อนะครับ
สำหรับฉันนะคะก็ชื่อว่าแม่วันเพ็ญ
แม่วันเพ็ญเนาะครับเนาะ
แม่วันเพ็ญลักษณะโยธิน เป็นลูกสาวของคุณพ่อกำนันนั่นแหละแล้วก็เป็นตัวแทนของน้องๆ
อื ม อ๋อ ครับ
ที่มีอาชีพนี้พอเลี้ยงมาก็เลยเป็นนายฮ้อยนำกัน
ครับผม
ค่ะเป็นนายฮ้อยนำกัน
ตอนนี้ตลาดเรานี่มีพนักงานหรือว่ามีทีมงานบริหารช่วยกันอยู่นี่ ถือว่าหลายบ่ครับ
ฝ่ายมีฝ่ายประชาสัมพันธ์กับแม่นี่ล่ะดูแลติดต่อแล้วก็การเฝ้าดูแลการใส่คุณหมอพ่นยาฉีดยาฆ่าเชื้อการดูแลคอกพักสัตว์
อืม ครับ อืม ครับ
การตรวจรถเข้าออกแล้วก็ฝ่ายคัดกรองฝ่ายสุขอนามัย
ครับผม
แล้วก็ฝ่ายของบริการด้านร้านอาหาร
อื
อันนี้เราก็ต้องซอยกันเบิ่งซอยกันแย่งค่ะ
ม ถือว่าในทีม ในทีมนี่ประมาณจักคนครับ แต่ละมื้อมาอยู่ในพื้นที่
อย่างน้อยๆก็ยี่สิบค่ะ
อืม ยี่สิบ เนาะครับเนาะ
ค่ะจัดรถจัดหยังดูแลโดยเราก็ขอความร่วมมือจากหลายๆฝ่ายค่ะ
อืม ครับผมเจ้าหน้าที่อีก
เจ้าหน้าที่อนามัยเจ้าหน้าที่อสม
ครับผม
ค่ะฝ่ายรักษาความปลอดภัยเจ้าหน้าที่ตำรวจกับเพิ่นก็มาเบิ่งแยงให้ความดูแลพี่น้องที่เดินทางมาก็จังซี่ก็เราก็ต้องอาศัย
อืม ครับ ก็ถือว่าปลอดภัยเนาะครับเนาะ
ค่ะ
มาตลาดนี้อืม
ค่ะ แล้วเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์อำเภอนี่เพิ่นก็สิให้การดูแลตลอด
อื
ให้คำแนะนำค่ะแล้วก็ทำใบเคลื่อนย้าย
ม ครับ ครับผม
สำหรับพี่น้องสิไปต่างจังหวัดก็ต้องขอเพิ่น
ใบเคลื่อนย้ายนี่ต้อง เจ้าหน้าที่เพิ่นมาอำนวยความสะดวกบ่ครับหรือจั่งใด
เป็นของหน้าที่ของเพิ่นค่ะ
อ๋อ เพิ่นลงมาอำนวยความสะดวกเนาะครับเนาะ
จ้ะ ค่ะ
อืม พี่น้องก็ซื้อขายก็บ่ต้องว่ารอโดนเนาะ
แล้ว แม่เพิ่นก็ปฏิบัติตามกติกาล่ะค่ะเพราะว่าต้องเบิ่งว่าการระเบียบหม่องใดไปไสเพิ่นจะมีระเบียบของเพิ่นอยู่สำหรับการเคลื่อนย้าย
อืม ครับผม
ค่ะตรงใดจังหวัดใดไปแบบใดเพิ่นก็สิแนะนำให้
เอาง่ายๆว่ามาตลาดนี้ย้ายได้เบิดเนาะ
ค่ะ ง่ายค่ะสำหรับ
ถ้าบ่มีอิหยังที่ผิด ผิดระเบียบเนาะ ครับ ที่ถูกต้องก็ไปได้หมด
สิ่งที่ถูกต้องค่ะ
อา สิ่งที่ถูกต้อง
สิ่งที่ถูกต้องเฮ็ดได้ง่ายสำบายใจค่ะ
ครับผม
อ่าเพราะว่าเราก็ส่งเสริมความสุจริต
ครับผม
อ่าการซื้อการขาย
ครับ ครับ บัดนี้รบกวนถามอีกครับ อยากรู้คือกันเป็น เมื่อก่อนบ่เคยอยู่ในวงการตลาดงัวตลาดควาย เป็นจั่งใดครับธุรกิจนี้พอสิเปิดเผยได้บ่ว่าอยู่ดีมีสุขจั่งใดบ่แม่
บอกว่าตลาดนี้ตลาดนัดใดก็สร้างเด้อค่ะเพราะว่าคนที่สิเฮ็ดตลาดก็ต้องมีความเข้าใจกับพ่อค้า
อืม ครับ
แล้วก็มีความรักในอาชีพเจ้าของ
อ่าสิ่งแรกก็คือรักก่อนล่ะเนาะ
ค่ะรักแล้วก็ส่งเสริมกันคือความร่วมมือ
ครับ
ค่ะอันนี้เขาเข้าใจว่าพี่น้องเฮาบางคนก็สิเข้าใจว่าภาษาอาชีพนายฮ้อยภาษาอาชีพพ่อค้า
อา ครับผม
สิเป็นอาชีพต่ำต้อยจังบ่แม่นค่ะให้เข้าใจว่าเป็นอาชีพที่น่าภูมิใจ
ครับ ครับผม
เพราะว่าเฮาอาศัยว่าเฮามีความซื่อสัตย์แล้วเฮามีความอ่า ฮักอาชีพเจ้าของบ่ได้ไปขอไผ
ครับผม
เลี้ยงมาอยากได้ราคาเฮาก็ฮ้องราคาเอง
อืม
เออบ่ได้ตั้งราคาคือเขา
ครับผม
บ่ให้คนกลางตั้งให้กิโลห้าบาทสิบบาทอันนี้เฮาถือใจกันปันกันไปเลี้ยงต่อรองราคากันได้
ครับผม
ค่ะเพราะฉะนั้นก็มีความสุขก็เลยบอกว่าอาชีพนี้เผยได้เปิดเผยได้อยากให้พี่ให้น้องค่ะไปไสก็ส่งเสริมกัน
อาครับผม อื
เฮาบ่กีดกันกันค่ะ
ม ครับผม
จ้า
ทราบว่าก่อนหน้านี้นี่ปิดมาหลายเดือนเนาะแม่เนาะ
มันเฮ็ดให้พี่น้องเฮาลำบากหลายอยู่ล่ะ
อืม
เพราะว่าพี่น้องเฮาก็ฝากทองไว้เงินก็ซื้องัวซื้อควายเลี้ยงเนาะ
ครับ
เพราะว่าตลาดปิดเนื่องจากว่าปวดภาวะอันนี้ก็เมิดประเทศของเฮาล่ะภาคอีสานนี่ก็สิเดือดร้อนหลายกว่าหมู่
ครับ ครับ
พอเป็นอาชีพท้องไร่ท้องนาปิดเนื่องจากภาวะของโรคโควิดแล้วก็มาล่ำปี
ครับผม
มันก็กระเทือนต่ออาชีพอันนี้ก็เป็นธรรมชาติว่าเฮาก็ต้องยอมรับกติกาแต่ว่าก็มันก็ยาวนาน
ครับ
ยาวนานเป็นเวลาหาหกเดือนนี่ก็
บ่เคยเกิดเนาะ
โอ้ยบ่เคยเกิดจักเทื่อ
<chuckles>
ประเทศเฮาก็ลำบากหลายอยู่พี่น้องเกษตรกรก็ยากจนหลายลำบากหลายอยู่บ่มีหม่องไปหม่องมา
ครับ อา ครับ
แต่ก็ด้วยภาวะจำเป็นวันนี้ก็ถ้าเฮาก็ซอยกันพี่น้องเฮาก็ฟังข่าวอยู่ดอก
ครับ
ซอยกันเพิ่นประชาสัมพันธ์รัฐเพิ่นให้ฉีดยาฉีดวัคซีนเฮาก็ควบคุมโรคซอย
ครับ
ปฏิบัติแต่ว่าเมื่อได้ปฏิบัติแล้วถ้าหากว่ามันภาวะของเฮาเข้าสู่ปกติโรคภัยได้วัคซีนไปแล้วเฮาคอยการควบคุมดูแลเจ้าของ
ครับผม
คือคำแนะนำของสาธารณสุขน่ะก็เฮาก็เสียในอาชีพของเฮาอยู่ได้อันนี้ก็ขอโอกาสให้พี่ให้น้องเฮานำ
ครับ
ค่ะถ้าหากว่าเฮาซอยกันอาชีพเฮาก็ยั่งยืน
ครับผม
ค่ะนี่เป็นความร่วมมือที่ทุกคนต้องซอยกัน
ครับ ๆ
เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ว่าบ้านนอกว่าบ้านนอกเด้
ครับผม
เพิ่นเข้าหาเมิดทั่วถึงค่ะ
<chuckles> ครับ
ทางเฮากับประชาสัมพันธ์ตลาดทุกตลาดก็สิประชาสัมพันธ์ในการดูแลพวกนี้เพราะว่าเห็นแล้วว่ามันเดือดร้อน
ครับ มันเดือดร้อนคันบ่เฮ็ดตามมันเดือดร้อน <chuckles>
ค่ะมันเดือดร้อน จ้า คัดกรองก็ต้องซอยกันฉีดวัคซีนมาเรียบร้อย
ครับผม
การล้างมือการใส่แมสการใส่แอลกอฮอล์ใส่เจลล้างมือนี่ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของเฮา
ครับๆ
เป็นกิจวัตรที่ต้องทำอะลูกไปตลาดใดก็ก็โอเคค่ะ
ครับผม อืม
ถือว่าเฮาจะซอยกันอันนี้ก็ฝากถึงพี่ถึงน้องนำ
ครับ
พี่น้องอยากมาซื้อมาขายก็เชิญชวน
ถ้าทางไกลมาตลาดมีเปิดให้พักบ่ครับ รึจั่งใด
ลักษณะของเฮาคือมาแล้วกลับ
มาแล้วกลับเนาะ
ค่ะเพื่อความปลอดภัย
อืม
ค่ะมาแล้วกลับเพราะว่าการพักเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ลำบากดอกลูกเพิ่นมี
อืม
ที่พักทุกอย่างเขาเจ้ามันจะเดินทางมาต้องกำหนดได้ค่ะระยะเวลาจักชั่วโมงมาฮอด
อืม อ่า เพิ่นกำหนดของเพิ่นเนาะ
ค่ะค่ะเพิ่นสิฮู้จักเอง
ครับ
พอมาถึงแล้วเช้าเข้า
อืม
ซื้อหากันไปพอสายประมาณแปดโมงเก้าโมงเริ่มทำการซื้อขายเสร็จหลังจากนั้นก็ทำเรียบร้อยแล้วก็บ่เกินบ่ายบ่ายโมงบ่ายสองโมง
อา ครับเรียบร้อยเนาะ
ค่ะ ค่ะทุกคนก็สิกลับเพราะว่าเขาก็ต้องเข้าใจว่า การค้างการค้างก็เป็นปัญหา
ครับผมเอาบัดนี้มาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว
อ่าจาก
แม่สิมีหยังสิฝากอีกบ่เกี่ยวกับเรื่องนี้ใด
ก็ฝากความหักความคิดถึงไปหาพี่หาน้อง ผู้เพิ่นมักในอาชีพเลี้ยงสัตว์เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ให้ยึดมั่นค่ะให้มีความมั่นใจว่าเดี๋ยวนี้งัวควายบ่แม่นธรรมดา นายฮ้อยก็บ่แม่นธรรมดา นายฮ้อยลูกหลานที่มาเลี้ยงเดี๋ยวนี้ หลายๆคนแม่ภูมิใจแทนจบปริญญา มีอาชีพหลักแล้วแต่มาเลี้ยงเสริมคืออาชีพนี้เพิ่นมีความเข้าใจในการจัดการดูแลฟาร์มเพิ่นดี
อืม
อาชีพนี้อนาคตพี่น้องของเฮาก็สิได้งัวควายพันธุ์ที่มันมีคุณภาพขึ้น
ครับถือว่า
แล้วก็เชิญชวนมามาซื้อมาขายได้ตามวันเวลา
อื
ค่ะ
ม
ให้พี่น้องภูมิใจว่าอาชีพนี้แหละที่สุจริต
ครับผม
เป็นนายเจ้าของเป็นนายเจ้าของ
เป็นนายเจ้าของ อ่า ครับผม
อ่าอยากได้ก็มั่นเอาค่ะอันนี้ก็ฝากว่า ผู้ที่บ่ท่านเคยอยากเลี้ยงก็ศึกษาให้เข้าใจ
ครับผม
สำหรับแล้วก็เห็นผู้เพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ให้เข้าใจว่านี่แหละค่ะคือความภูมิใจ อาชีพที่เป็นนายตัวเอง
ครับผม
ค่ะ
ครับพี่น้องครับ ก็จบไปช่องเก้าชนะจนก็ฝากอีกเรื่องนะครับเด้อฝากตลาดนัดบ้านซาดครับ ขึ้นกับตำบล เมืองพล
ตำบลเมืองพ้นแล้วก็ส่งนกเต็น
ครับส่งนกเต็นครับอยู่ระหว่างกัน
ค่ะอยู่ระหว่าง
เพราะว่ามีสองฝั่งถนนครับก็ฝากให้พี่น้อง
ค่ะ
เชิญชวนครับ เขามาเยี่ยมชมมาจับจ่ายเมืองครับก็ตามที่เห็นนะครับเนาะเปิดเมืองในช่องก็สิเห็นบรรยากาศพี่น้องก็ถือโอกาสมามาด้วยตัวเองจักเที่ยหนึ่งมาเมืองตัวจริงเนาะครับเนาะ
อืม
ครับถือว่ากว้างขวางสะดวกสบายทุกอย่างครับบ่ว่าที่เป็นจอดรถ หรือว่าการเดินชมกับบ่แออัดครับก็ฝากเนาะครับสุดท้ายก็สิขอขอบคุณคุณแม่ครับผมคุณแม่วันเพ็ญนะครับเนาะ
วันเพ็ญ
ขอบคุณคุณแม่วันเพ็ญครับเป็นอย่างสูงที่เสียสละเวลามาให้ข้อมูลแก่ช่องเก่าชนะจนครับผมขอบคุณครับคุณแม่ครับ
ก็ขอบคุณช่องเก้าชนะจนนะคะที่ให้โอกาสแล้วก็ให้ความรู้ไปหาพี่หาน้องนะคะเด้อเชิญชวนในฐานะเป็นตัวแทนสายเลือดอันนี้ราคาในห้อยเคนในห้อยเคน
นายหอยเคน
ในห้อยอีสานเฮาแต่กำเนิดตอนนี้ก็เก้าสิบกว่าปีแล้วก็เชิญชวนค่ะให้หักในอาชีพแล้วก็พี่น้องอยากเบิ้งอยากซื้ออยากหางัวควายมาแลกเปลี่ยนก็ให้เชิญชวนมาตลาดบ้านซาดค่ะได้เลย
อ๋อ ครับ ครับขอบคุณครับแม่ครับ
จ้าจ้า ก็ขอบคุณค่ะ